สบายดีพี่น้องสบายดีเบิร์ตสุขูสกคนมันหนีก็พาะก,กันคือเก่าเนาะพาะก,กันตอนค่ำพี่น้องนี่ทือกระตาน,นเก่ามาแล้วก็มาเข้าป่าพี่น้องเข้าป่ามากีเห็ดตอนนี้ก็มาพอเลาะพี่น้องหมูเห็ดบล็ใหญ่พี่บ้า,บานเบิร์ตพี่น้องโหทั่วถี่ทัว่วแดนเห็ดก็ได้หมอกลายขนาดนี่เป็นบรรยากาศยังทำขึ้นพี่น้องแต่ตอนเห็นอิดก็ตกใจคือกัน เจ้าทินเพิ่นเผาอยู่จังได้กะเจ้าทินเพิ่นไปแล้วเนาะพอคมกัดสีเก็บก่อนออกมา,มาพี่น้องมาเก็บพี่ทำการพี่ยองมันขึ้นพี่น้องนี่เพราะว่าตอนเศ้าวัวางเศ้าเนี่ยไม่ลงคลิปเนาะเพราะคมเขาเจ้าหาไปเห็ดกินซอยเนื้อเนาะแต่ในบรรยากาศในการซอยเนื้อพอคมกับบริษัทเนาะการคุณเขียวซอยใหญมันเลี้ยวใส่เศ้า แต่ตอนนี้ก็กลับมาเนาะตอนทำโอ้ยกองคือบโฟกัสในนี้เออตอนทำขึ้นหอดเห็ดอยู่ใจเจอยีอยู่อย่างนั้นทั้งน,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 นี้อยู่เพียงเอ้ยว่าเระแวงเพราะว่าตอนมาเนี่ยมาพ่อเจ้าถิ่นพันอยู่ในนี้เจ้าถิ่นพันตัวยาวๆเดี๋ยพี่เนาะยาวเจ้าเ,าเ,าเ,าเาห็ดก็มันมันแดดพี่เนาะเอ้ยแดดมาสองสามมือแล้วแดดมาสองสามมือแล้วเนาะ แต่ตอนนี้เ้าก็มาเพาะกลางคืนอดบม่ได้พี่น้องเลยบม่ได้เลยมาเก็บเ,เก็บแบบฟังๆเนี่ยวัาเ้าวกะเขามาแล้วก็บเพ่ะโรยส่วนสถานที่ตอนนี้ก็แม่นพอคมเคยเก็บแต่ปีก่อนนะเพราแม่นย่นำหนิดอกแยกย่มได้ย่มดำนา,าเนาะย่มดำนาจึงได้มาเก็บเห็ดตอนนี้แล้วก็ มาเจากมวยใหญ่ยักเทื่อดออกเห็ดอันนี้กันแต่ข้าวตะก,กี้ว่าแต่ว่ามาโมนี่กับมาเพาะตอนกลางคืนมันนี่กันใช่ไหมวันที่เก้า,พ,า, 2, า,กาพี่น้องเดือนมิถุนาปีสองพันสิบสองกลางคืนเลยว้าเฮงเอ้เก็บกลางคืนอาเจ,จอ๋อโบขักบโมเน่ซำเก็บกลางเว้นเนาะแต่ว่าเห็ุจังได้ไละเรามีเวลาว่างยามกลางคืนตอนหัวเร่งทำนนะกินขเาอขาเร่งแล้วพอเขากะย่างมากะ ต่พีกระทถากคอมก็อยากมานําก็เลยหลักลอยมาเนาะอยากถากคอมบนเห็นเพิดก็อยากห้าก็อยากเห็นเฮ็ดทสากคอมก่นวะก็เลยว่าคันทถากคอมมานําแหลมจุดอะไรไปเลาะไปทางใดไกลโอ้ยกล่องก็ได้มุนใายมุนขัวอ้ยมุนกระมาเถินมุนมุนมุนกระมาเออโอ้ยยังเอ้ยใหม่กันั่นพอคอมกับจะเป็นยังจะเป็นอันนี้ดอกทายแต่วิดก็ มันก็เสียเหลี่ยมใส่เลี่ยวขวาให้พี่น้องเบิ่งสถานที่ต่างๆอมหอบเนาะพยาเพุ่นดอกใส่งานเพื่อนก็โดนเติบแล้วนอืมอะไรอุปกรณ์ทำบอดีพี่น้องขนาดอุปกรณ์การถ่ายกล้องพอห้องก็ยังไปทางใหม่แล้วเนาะไปถ่ายถึอยามฝนจอผนเป็นเส้น โอ้ยพ,ยยพออยี่น้องสอเดย์เตะหอกโผล่ยังกลางคขึ้นเต็มตาอยู่จังเนาะหอกโผล่ตัดจุ้มเมื่อก่อนก็มาจอบอยู่หักเพิ่งยังไ่ทันออกคือแต่พอ่งขึ้นจะออกแหละปีนี้หาก,กันหูห่มันออกบอน,อนี่แหละพอาะคอมเริ่มเริ่มหูจักบอลแลว้วออกคุณอ,ออกบอลได้แน่เนาะเพราะว่าเ้าลุนนี่คุณจะเอกพร้อมกันเป็นหมูหมูใหญ่ ผาพอ่านบวขับโมนเน่ก็ต้องคนหยาบคำโมแม่พี่น้องเนาะเห็นได้ผากลางคืนนี่แบบมันน,น,นี่เอาวิน้ำกษิติจิมบาอาเลิกดอกบควคข้อมจิมเห็ดกิเอาซ้ำเฮาเมื่อ,อไรเขาล่างง่ายเนาะเขาเอาสูตรลายกษิตอเมื่เอเมื่อกับมัล่างหักทิ้งพี่เก่าเผาบวชขักเลยพี่น้องเน,น,นาะเคยจักรวาลแว่งมาจังหน่อยยังฮะหอ,อมหอบจะเฮาก,ก่อน อุ๊ยขับๆๆดอกเห็ดนี่ทีแต่นตอมมาบกอต้นจูมองกต้นบ้านก็เอาซํำเอาเห็ดเลยและเนาะเอาซ้ำนเอาซำนกระโดดกระโดดเนาะจะจะออกไปทางใดเนี่ยเากยังวหูนเพผินเนาะ แดดทองสมือพี่น้องดินแหงโอบอนนี่กะขจามาสะแลลวเทอหนึ่งมจนแป้นนี่คุนก็ยังบือนออกอยู่เห็ดนี่ก็ได้ดินโพนแต่พี่ก่อนะพิ่นออกมาดอกจุ้มหักเอาอยากกระโอดพี่น้องเอาอยาก,กะอะไรหรอเพราะว่ามันดินเหนียวดินโพนนี่มันเหนียวเก็บเถอะดอกนะเพราะมือ,นอหนึ่งเขาจับเกาะมือ,นอหนึ่งเขาเก็บเห็ด เดิมพี่น้องเดอ้อยังสถานที่อมหอบก่อนแป๊บเด่งความปลอดภัยในยามค่ำคืนหัวแมนอยังดอกงานไทยพี่น้องเบูงกว่าท่านเนาะหัวแมงอยังเพิ่นเจ็ดคิ้งเงี้ยนี่เ <c ười> จ้าถิ่นเพิ่นพี่น้องเอ้ยว่าแหละเก็บเก็บกายมาเอามือดึงเลยพี่น้องดึงง่ายอยู่ โอ้ยขาดบวง่ายแล้ววันหยาบหยาบส่วนบรรยากาศในค่กำคืนนี้ก็จักซิมีผูออกมาหา,าหอากคเลยบอกจริงเลยมันอดบไ่ได้พี่น้องเพราะว่าเว้นก็นบ่ได้มาเลาะเนาะตอนเสาร์ก็ลงไปคือพวกเขาบอกแหละ,ะเฮ็ดอยู่ข้อกินเจ้าหาไปเฮ็ดอยู่ข้อกินเนาะอุ้ยหักครับเท่านี่ย กระจายพี่น้องเอ้ยเลียวไปละบ้านหุ่งอยู่ไผ่มันตอบกับไพ่ไปเด้อกวไปเด้อยย่างก่อนพี่เอ๋อย่างขับเคลื่อนเคลื่อนง่ายก็ุ่ดเจ้าถิ่นพงศ์เจรินซิมาหลัดบอกได้ยังได้ว่าเห็ดออกอยู่บนนี้เนาะเจ้าถิ่นเดี๋ยวเขาเห็นนะก็ได้พงศ์เจรินเห็นเห็ดแล้วเพ่นหยันบ่เห็นเพ่นเลยมามาเหยียดมันเหยียดให้เดียวเห็น คุณก็ไปแล้วตอนอน,น,น,นี้หอดพูดเลยคนะุณไปคุณมาวะเลยจะคุณไปคุณมาเลยเนาะตัวเดียวกันไปกันไลยไปเดินไปเดินห้าหยอกกันเด้อกินเห็ด ไลวอ่ะของการตะเลือกเลือกบงเจ้าทินไปเนาะก็เลยมบึงกาะอ่อุปกรณ์เขากับไปกแม่นตำกันดีโอ้เห็ดเทกระดกระดิ่อะไรนี่ลายขดลายพน้อดอกแมงแข็งเลยพี่น้องนี่แต่พออกมาแล้วพันถือกับแสงแดดเลย น,นะเดี๋ยวคนเป็นดอกกินละลายไปงามไปน้ังดอกนี้ hết bàn thị làm lên bất ngàm bất xâm nị với đồng ơi quả sẽ tham thị bọn này mất nữa nè đinh hẹn nhìn đinh hẹn. ủa thằng nào กูชอบาเกลกันกสีวเราแวงเน่บอก่าละแค่เจ้าทินเพิ่นเอบา,ออานนบอกคนไปเพิ่นกลับไปขับคนทางทาไปใกล้ดอกเหลือกตาไปก็ยังเห็นอยู่ ครับไ,ได้ไมีจุมเฉยมีจุมเฉยไม่น่ะบมม่เลยพี่น้องการที่ห่อใส่เสียงปากเงคีคยมสิ้ชี้ดังๆนี่ก็เพื่อนะให้สัตว์ซาบว่สิ่งแถวนี้นเิ่นปบไปพี่น้องไม่นั่นหรอกก็คอยปไปไล่แต่ย่านพ่นโบวบ,บ,บย่าเพันลบมา อใบตองกับกล่องก็บังกันอย่างเดิมบางทีกล่องเดี่ยวไปทางใหม่ก็ต้องเขาหยาบบางคำนัานลายเดี๋ยวไปเห็นแต่เห็ดเห็ดบานที่เก็บมันนี่ก่อนเก็บอานนี้ก็คือสีบิดไปเฉพาะมุมนี้เนาะยังอีกมุมอื่น เจ้าถิ่นมันก็สิไปอยู่บริเวณกระสีมานี่ยวะก็น่าเพลียเลยมามาเด้อเก็บเพ็ดอีเด้องดอกกันเด้อเขยไปมันเด้อ หกพี่น้องเคร,อเครือเครือ,อมองมางกับขจจาสะเปรันเพื่อใส่ขจจ้าเ,จเก็บยังไงโอ้โหดังเดนเนาะก่อนเถอเนาะ โอ้ยทำไมมีกระดอกทำงึาบมันหวัดระแวง้อย้ยมีนังดอกแกทิ้งทันอยู่ใกล้มีนังดอก นอานปุ่นหมดดอกมาก่อนไปลวบ่คนเดียวเพงอรยังหาก่ะมันยังหาดอกาเจ้าทินพ่นย่นหมดมาวันนี้ตื่นตกใจซะนาะคนเดียวคนเดียไปลบอาเพงรเราเวงนี่จุ่ม่งยัง ที่งามดอกเห็ดก็ได กคือโบเห็นแล้วฟังมึงก่อนบางทีภาพมันสั่นๆันไปเนาะเขอนอนุญาตประคั่นร้ายๆเนาะเพราะว่ากางคืนมันกัดวัดระแวงเยืองสายเยืองขัวใน่หรเอขึ้นมาข้ามาเขาก็มาพ่อเนาะเขาก็หวัดระแวงไปอีก งามๆสาธะดอกงิ้งเงยนี่พี่น้องเจ้าถิ่นก็ได้นตัวลายลายลอยเลยลายเลยลายไปนี่อันนี้แหละที่พอคมพอในหมูเหห่เห็ดแลายเติอพี่น้องเห็ดในหมูน่นี่เดี๋ยวเราไปรอฮ่าเติมอีกก่อนตอนนี้ก็มาพออีกแล้วพี่น้องแต่พผนออกไม่บอนกันเทน้าบอลคมเก็บกังเว้น มันเก็บกระเว้นในมือนั่นแหละดอกเห็ดมันกีนสิประมาณนี่นะโอ้ต่อนี่หยุดมันอยู่ในแคมไฮน,น,น่านของเขาเจ้ากระมันนี่ก็คือสิบพมิพา,าหาเนาะเครัวยังพมิพายเอาไปจำคือก็ออกบนนี่ก็ไลยเติบด้วยนี่ไลยจุ่มเติบ ก็ยืออันนี้ล่ละเอาขี้ขันหลอดเข้าไปว่ามันอยู่ในเข็มหายนาเขาขันหลอดหมดเขาหลอดออกอย่างนี้หัวไอ้ฮาวคนเก็บเอาไปตื่นๆเลยนะเอ๋ยโอ้ยมือกับเกาะก็ไดาพไปนนอะเดี๋ยวกนเด้อนักบุญยังยังพี่นไง

ครับอาจสิบบคักบ่แน่พี่เนาะเ,เพราะว่าเก็บกลางคืนเท่ากับงวกใายงวกขวาออนนี่เนาะครับกานดอกผิดก็ได้ออกใส่กระบ,บอกออกก็แตกกันมาตรงนี้ บอลน,นี่ลายเติมนี้อุ้มนะหกกระโดดนี่นะโหพันพันใน,นวกกวความหกของคนโอ้โหของคืนดองงา,ามเลย ทาาทีก็หกแม่มีแนวทางนะประมาณนี้ หยอดเฉยดเลยนะโอ,อยในพื้ในผมเนาะลายในนี่โอ้อยอะไรเนาะโอ้ยมือกับกล่องก็ได้ดึงเอานี่แหละ ความไวได้เบิดกับมาอื่นามาเลยไม่เอาพี่น้องหลายพี่น้องอันนี้ก็ได้แต่หกหก,หกหกรลายยกไปทางใน แถววันนะโอ้ทางในมีที่ดอกเห็ดอุ้ยสเต็มกลางคืนแหละขนาดมันมาขึ้นแถวหลือแถววันนี้เนาะเห็ดกำลังพอดีพอดีเลย ดอกเห็ดหมดยังไงดอกจุมของผมเก็บดนี่สิปเต็มก็ตาัวะ จ,จตอนในกนมารทุกคนเราไปลองเลยนี่จะมีเห็ดปอกคอมหาได้ในคำขึ้นนี้เนาะท่านใดอยาคลิปโอปปะคอมฮอนนี่ก็สิได้ลาพี่ลาน,นอ้องมงกัะเพ็งท่านี้พี่น้องพอกันในคลิปหน้าสำหรับพี่นี้สบ,บายดี